สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาใกล้จะค่ำอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้มาผ่าบอนอีกตัวหนึ่งนะคะ มานำเสนอบอนที่มีชื่อว่าหมอศรีน้อยนะคะ กับสวนรัศมีนะคะ สวนอยู่ที่บอกก่อนว่าสวนอยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ เพื่อนๆก็ถามหลายคนว่าสวนอยู่ที่ไหน เผื่อจะได้มาเยี่ยมมาเที่ยวบ้าง บอกไปก็บอกไกลนะ <laughs> ไกลแต่ก็อยู่ในประเทศไทยนะมาได้นะคะ ถึงมาไม่ได้ก็ติดตามชมตามคลิปได้นะคะ นอกเรื่อง วันนี้จะมาผ่าบอนที่มีชื่อว่าหมอศรีน้อยนะคะ มาดูบอนชื่อว่าหมอศรีน้อย ตัวนี้นะคะ ตอนแรก จะได้ตัวนี้มาก่อน บึงกาฬ นะบึงกาฬถ้าดูเผินๆนี่มัน คล้ายกันเนาะคล้ายกันตอนแรกตอนตัวนี้ที่ยังเขาไม่ ยังไม่โตนะยังไม่แก่นะหมอศรีน้อยเขายังไม่แก่เราก็ว่ามันมีความคล้ายคลึงกับ ตัวจังหวัดบึงกาฬอันนี้ได้มาในนามจังหวัดบึงกาฬนะคะ เป็นจังหวัดหนึ่งที่แยกย่อยออกไปจากจังหวัดหนองคายทางภาคอีสานนะคะ ใกล้ๆอุดรใกล้ๆที่สวนนี่เอง ตับจังหวัดบึงกาฬนะ แต่ดูไปดูมาลักษณะมันก็ต่างกันอยู่นะอันนี้ก้านออกสีเขียวมีสะพานใช่ปะมีใย เลื่อยๆไม่มีสะพานใบนะ แต่ใบเขาเนี่ย กระดูกสีเขียวเหมือนกันนะกระดูกสีเขียวแต่ว่าสะดือเขา สีเดียวกับ กระดูกใบเนาะ ประมาณนี้ดูชัดๆนะ อันนี้เรียกว่า ตับจังหวัดบึงกาฬเนาะ นี่นะถ้าดูเผินๆนะ ส่วนตัวนี้หมอศรีน้อยสะดือเขาจะออกแดงๆเห็นไหมคะ แล้วก็สีใบเขาจะออกแดงเข้มกว่า นะนี่เห็นไหมกระดูกสะดือเขา ก้านเขาก็ออกสีพอเข้มมาก็ออกสีเขียวเขียวเขียวดำ ก้านเขียวใบบัวนะเขาเรียก ใกล้ๆกันอยู่นะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ อันนี้ผ่าแล้วนะคะเป็นไม้จอมเพิ่งผ่าเสร็จเมื่อกี้เนี่ยอันนี้จะเอาเข้าไปเอาเข้าตู้อบถุงอบที่เราทำเมื่อวานนี้นะคะทำไว้สำหรับอบไม้ที่เป็นไม้จอมเนาะ เพราะว่าในตู้อบใหญ่มันอบหลายต้น พออบหลายต้นการควบคุมอุณหภูมิในฤดูหนาว มันจะ ไม่ค่อยทั่วถึงเพราะว่ามันตู้มันใหญ่ไป การคายน้ำเขาก็จะเยอะเกินไปเราถึงเอาใส่ถุงอบที่ทำขึ้นเมื่อวานนี้นะคะที่ทำคลิปให้ดูสั้นๆนะคะคลิปต่อจากเมื่อวานอันนี้หมอศรีน้อยนะคะ ตับหมอเป็นไม้จอมแล้ว ตัดใบเด็ดใบเขาทิ้งเหลือไว้แค่นี้ นะอันนี้หมอศรีน้อยทีนี้ ก็จะพาไปดู นี่นะใกล้ๆกันนะ อันนี้จะเอาไปเข้าตู้อบจะพามาดู ที่ผ่าไว้วันนี้ อันนี้ ผ่าเสร็จแล้วหัวไม่โตนะ พรหมพิมานก็ได้ไม่กี่ชิ้นประมาณ20ชิ้นพรหมพิมานแล้วก็อันนี้อีกอันนึงชื่อว่า รัศมีเงินมันก็ไม้ก็คล้ายๆกันก็ได้ประมาณ20ถึง3ประมาณ30ชิ้นเนาะอันนี้เราผึ่งให้หมาดๆเอาออกจากไอ้น้ำ สารส้ม ไม่ใช่น้ำส้มสายชูกำลังนึกอยู่เราพูดผิดหรือพูดถูกชอบพูดผิดนะ อันนี้ก็ผึ่งให้หมาดๆหน่อยเดี๋ยวก็ เราก็จะเอาไปเพาะ ชิ้นผ่า แล้วก็เตรียมไว้แล้วนะ เป็นขุยมะพร้าวนะสแฟกน้ำมอสมันหมดพอดีนะคะ ขุยมะพร้าวนี่ก็งอกดีเหมือนกันแต่เราต้องแช่น้ำแล้วก็บิดให้หมาดๆบิดน้ำแดงๆเขาอะสีน้ำตาลแดงออก เขาเรียกว่าสารแทนนินนะ บิดออกให้แบบให้มันจืดเลยอะบิดหมาดๆแล้วก็ รอเตรียมอันนี้เพาะเอาไปเพาะนะ ที่อันนี้ก็เพิ่งจะผ่าเสร็จนะ ที่ผ่าเสร็จเมื่อกี้นี่ชื่อว่า หมอศรีน้อยเนี่ยอันนี้ เราก็จะแช่น้ำปูน้ำส้มอะไรนะน้ำสารส้มอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ผ่าเรียบร้อยแล้วตับจังหวัดบึงกาฬเนาะนี่ผ่าแล้วก็แช่ไว้ประมาณ5นาที10นาทีนะประมาณนั้นไม่อยากเกินถ้าเกินแล้วมันจะทำให้ชิ้นผ่ามันเน่าง่ายนะมันอิ่มน้ำบวมน้ำมันอาจจะซึมเข้าไปทำให้ชิ้นผ่ามันเน่าง่ายส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำสารส้ม ที่เราแช่เตรียมไว้ แช่บอนชิ้นผ่าแต่ทีนี้ เราจะมาทำการ ล้มหัวบอนนะ ล้มหัวบอนอันนี้เขาล้มเพราะว่าจอมมันหายต้นหายถ้าไม่มีป้ายก็จะไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ เนี่ย อันนี้ชื่อว่าปีมะโรงนะป้ายเขาบอกว่าปีมะโรงเราก็นึกหน้ามันไม่ออกแล้วแหละตอนนี้ อันนี้ป้ายได้มาจากที่เราเอฟไม้มาตั้งนานแล้วแหละหัวก็ได้แค่เนี้ยประมาณเท่ากับเหรียญ10เนี่ย แต่มีหน่อมีเขี้ยวออกแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เราก็จะทำการ ล้ม ไม่ใช่ตัดจอมนะถ้าจอมนี่เราก็จะมันจะมีใบเหลือ เหมือนหมอศรีน้อยที่เราทำให้ดูเมื่อกี้จะมีจอมมีใบเหลือแล้วก็เอาหัวมาผ่าแบบลักษณะแบบนี้เนาะหัวผ่าลักษณะแบบนี้แต่อันนี้ต้นมันหายทีนี้เราก็จะทำการล้มจอม ล้มก็คือไม่มียอดที่จะไปอบต่อแล้วนะคะ นี่จะล้มเขาเรียกว่าล้มบอนล้มหัวบอนนะคะ ล้มหัวบอน อันนี้ชื่อว่าปีมะโรง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาการล้มเนี่ยเดี๋ยวนะ อันนี้เราใช้มีดตัวนี้เพราะว่า มีดคมมีดใบมีดโกนที่เป็นสองด้านเราหักครึ่งเนาะตัวนี้จะคมมาก แล้วบอนเราเนี่ยเพิ่งเอาออกมาจากกระถางใหม่ๆซึ่งมันมีอวบอิ่มน้ำมากเวลาเราผ่า ถ้าเราใช้ไอ้คัตเตอร์ แบบเนี้ย อันนี้ก็เพิ่งใช้เมื่อวาน สนิมขึ้นแล้วเห็นไหม อันนี้มันมีความหนามากกว่าเวลาเราผ่าลงไปมันจะทำให้เนื้อแตกเปี้ยๆๆนะมันหนากว่า ส่วนใบมีดโกนเนี่ยมันจะบางมากเฉียบเลยบางเวลาเราผ่าลงไปมันจะทำให้ไม่ทำให้เนื้อชิ้นผ่าเรานะ แตก การที่ชิ้นผ่าเราแตก มันจะทำให้ ติดเชื้อได้ง่ายเป็นราได้ง่ายนะ เวลาเรา ทำการผ่าแล้วไปเพาะนะคะ เดี๋ยวเอาไม้ไปอบก่อนนะแป๊บนึงต้นนี้ที่ถ่ายทำเมื่อวานเนาะ นาคราช ใบไม่ตกนะแต่เรามาเปิดถุงให้เขา อากาศถ่ายเทหน่อยนึงเพราะว่ามันมีไอน้ำมากแล้วก็เปิดหน่อยแต่ว่าใบเขาไม่ตกไม่เหี่ยวอะไรเลยนะเห็นไหมมันยังตั้งอยู่เลยตั้งแต่เมื่อวานนะอันนี้ที่อบเมื่อวานแล้วก็ฝากต้นเล็กต้นน้อยไว้ ก็จะมียอดมงกุฎด่างนะแล้วก็จะมีอะไรที่เราฝากไว้ ชื่ออะไรนะไก่ทองประเสริฐแล้วก็เทพดาราแล้วก็อะไรนี่ฝากไว้ 4-5 ต้นแต่มันเป็นต้นเล็กมันไม่ได้มาเบียดบังกับไอ้ต้นนาคราชต้นใหญ่นี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็ ฝากไว้เหมือนกัน จะไม่ให้ใบมันชนใบอันนี้ชื่อว่าอะไรนะจำชื่อมันไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ต้องดูป้ายเขานะ ชื่อว่าบัวแก้วต้นนี้บัวแก้ว ต้นนี้บัวแก้วส่วนอันนี้เพิ่งทำเสร็จวันนี้นะคะ เพิ่งทำเสร็จวันนี้แล้วก็จะได้แดดหน่อยตอน เย็นๆหน่อยนะแดดร่มลมตกนะอากาศไม่ร้อน ตัวนี้เราก็ จะรดน้ำให้ชุ่มก่อน รดน้ำให้ชุ่มก่อนถึงจะเอาเข้าอบนะ แล้วก็จะเอาเข้าไปเลย อบได้อยู่ ประมาณ 4-5 ต้นได้กระถาง กระมังรุ่นนี้ จะใส่น้ำนิดนึง นี่เดี๋ยวเอามาใส่อีก สัก4ต้น แต่ว่าไม่ให้ใบมันชนกันแล้วเราก็จะอบไว้ใส่น้ำนิดนึง เดี๋ยวเรามีไม้มาอบอีกประมาณ2 ต้นพอดีแล้วก็จะเอาตั้งไว้นี่แหละอันนี้ทำได้3 อันเพราะพื้นที่มันจำกัดบางที ถ้าเป็นลักษณะตู้แบบนี้ มันเอาเข้าไป มันต้องการพื้นที่ที่วางเยอะแต่ถ้าเป็นถุงแบบนี้เราไม่มีพื้นที่ คือพื้นที่มันจำกัดประมาณ50 เซน ช่วงแคบๆแล้วก็สามารถไปวางไว้แทรกๆไว้กับไอ้มุมอื่นได้ที่แสงมัน ถึงนะคะผ่านถึงนะ โอเคค่ะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แหละ ถุงอบเฉพาะกิจของเรานะเราทำขึ้นมามีเวลาก็ทำ ไปเรื่อยๆนะ ทำทิ้งไว้ก็ได้แต่ไผ่นี่เราไปทำตอน ไปเอาไผ่แก่ๆที่มันแก่แล้วเหลืองๆนะไม่ได้นะมันจะหักเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าเอาติวของมันคือผิวเปลือกนอก ของไผ่ ทำการดัดโค้งง่าย จะอ่อนหรือแก่ก็ได้นะแต่ว่าให้มันสดๆแล้วเราก็มาเหลาให้มันไม่ถึงกับหนากับบางมากให้มันโค้งได้ถ้าแข็งมากมันก็โค้งไม่ได้นะแล้วก็จะใช้แบบพอดี เอามาทำการดัดโค้ง จะใช้ ที่จริงอันเนี้ยจะใช้สัก2อันก็ได้นะแต่ว่าเรามันก็ไม่จำเป็นหรอกว่าอันเดียวมันก็น่าจะโอเคอยู่ได้ ป้องกันไม่ให้พลาสติกเวลามันดูดอากาศไปแล้วพลาสติกมันจะหดตัวยุบตัวลงเพราะว่าอากาศมันถูกดึงไปในเนี้ยอยู่ในเนี้ยมันไม่ไปไหนหรอกแต่มันอยู่ในเนี้ย เวลาแดดร้อนๆมามันก็จะพองเวลามัน อะไรอ่ะ มันก็ค่ำๆมาตอนเย็นๆมามันก็จะหดตัวอะไรประมาณนี้มันจะเราสังเกตดูมันจะมีแฟบมีพองมีตึง ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับอากาศและแสงที่เข้าได้นะคะ เนี่ยจะเอามาอบ เขาจะไม่เหี่ยวและไม่ทิ้งใบและจะไม่มีใบเหลืองที่เราเคยทำแบบนี้นะเขาจะไม่ทิ้งใบแต่ว่าเราก็เด็ดใบทิ้งอยู่ 2-3 ใบอยู่ก่อนที่จะเอามาอบนะเพราะว่ายังไงรากมันก็มีน้อยมันก็ดึงอาหารดึงน้ำไปเลี้ยงต้นมันไม่ได้ทั้งหมดอยู่แล้วเพราะว่ารากเขาโดนตัดทิ้งไปอะนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปผ่าไปล้มจอมของบอนปีมะโรงต่อนะคะ ตัวนี้เราก็ทำการผ่าขวางเลยอันนี้เป็น จอมเขานะเป็นจอมเขาอันนี้เป็นก้นเขาเราผ่าครึ่งเลย นี่จากตัวนี้นะ จากตัวนี้เราก็ผ่าครึ่งเลยการตัดการผ่าหัวจะผ่าขวางผ่ายาวนี่ก็แล้วแต่เราสะดวกนะ จะผ่ายาวก็ได้ผ่าขวางก็ได้ แล้วแต่ว่าส่วนที่มันจะขึ้นงอกดีก็คือส่วนตรงจอม การล้มจอมก็คือ ผ่าเลยจะไม่เหลือจอมไว้ผ่าไปเลยแต่ว่าส่วนที่มันจะออกมาสีที่มันเข้มๆจัดๆก็จะเป็นส่วนที่ อยู่ตรงใกล้ๆจอมเขาเนี่ยนะคะ พอดีมือไม่ว่างไม่ได้มีขากล้องทำคนเดียวด้วยขออนุญาต จบก่อนแค่นี้นะคะเดี๋ยวทำการผ่าบอนก็คงพอจะเข้าใจนะคะ อย่างชิ้นผ่านี้เราก็ อันนี้ผึ่งแห้งแล้วแหละแล้วก็เอามาโรยๆได้เลยเนาะเอามาโรยๆได้เลยแต่ก่อนเราโรยเสร็จเนี่ยคือชิ้นหนึ่งมันก็กระมังมันก็ใหญ่เนาะเราก็ใส่ไปหลายชนิดนะเราก็ใส่ไปหลายชนิดนะเนี่ยในนี้มันอันเดียวมันก็เหลือพื้นที่เราก็ใส่ไปหลายๆอันแต่เราต้องปักป้ายไว้นะคะอย่าเอาไปใกล้กันมากเวลามันงอกเดี๋ยวเราจำผิดจำถูกนะ เอาห่างๆเว้นระยะห่างกันหน่อย นะ ทีนี้ถ้ามันเป็นก้อนแล้วก็ หาอะไรเขี่ยให้มันกระจายออกจากกันหน่อยเนาะ เนี่ย แล้วก็จะใช้ตัวนี้ ครีมนี้เป็นครีมทางการแพทย์นะ แล้วก็ลงทุนซื้อมาเราไม่ได้ ใช้มือจับบางทีก็อาจจะใช้ไม้เสียบปักลูกชิ้นที่ไม่ได้ใช้งานนะเอามาจับวางเกลี่ยออกไม่ให้มันติดกันกระจายออกเนาะ ไม่ให้มันจับกันเป็นก้อนเวลามันงอก ถอนขึ้นมามันจะได้ถอนง่ายๆไม่ติดพันกันนะ นี่ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ ถือว่าเราทำเสร็จวางหมด ทำเสร็จวางหมดแล้วก็ จะใช้ ยากันเชื้อรานะใส่ป๊อกกี้เนี่ยฉีดอีกทีนึงนะคะป้องกันเชื้อรา ไม่ให้มันเป็นเชื้อรามันจะได้งอกเยอะๆนะเดี๋ยวพาไปดูนะคะนี่นะลักษณะที่เราถือว่า เราทำเสร็จอันนี้ก็มีหลายอันนะเราก็มาใส่ถุงอบไว้มันจะไอน้ำมันจะขึ้นนะ มันจะขึ้น อันนี้อบได้ไม่กี่วันเองเนาะ อบได้ไม่กี่วันเองเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะคะว่าจะมีชิ้นส่วนที่มันเน่าเป็นราหรือเปล่านะ เนี่ยนะคะ ชิ้นมันจะแห้งมากสีมันจะเปลี่ยนไปเลยนะไม่เป็นรานะนี่มันจะไม่เป็นรามันจะแห้งเป็นสีเดียวกับปูนไอ้นี่ปูนแบบนี้เนี่ยปูนอะไรนะ หินปูนที่เขาผสมก่อสร้างเนี่ยสีเดียวกันเลยเห็นไหม แต่นี้แข็งนะ แข็งเราจะหยิบมาสักชิ้นหนึ่ง บีบนะถ้ามันเน่าเป็นรามันจะบีบแล้วมันจะเปื่อยเนาะ อันนี้บีบแล้วมันยังแข็งอยู่นะ ขออนุญาตทำเช็คให้ดูนะเนี่ยสีเขาจะเปลี่ยนจะไม่เป็นสีขาวครีมละ เนี่ยจะเป็นสีอย่างนี้หมดแล้วก็คือเขาแห้งดีอันนี้ก็รอการงอกอันนี้เพิ่งทำได้ไม่ถึงอาทิตย์นะตัวนี้นะเดี๋ยวไปดูอีกกระมังหนึ่งนะคะ นี่อันนี้กระมังใหญ่หน่อยนะ ประมาณฟุตหนึ่ง40 เซนนะได้อันนี้ผ่าได้ประมาณ3 อาทิตย์นะ มีอะไรบ้างเอ่ยมีทศกัณฐ์มีทศกัณฐ์มีทุ่งนเรศวรนะอันนี้ที่ผ่ามีพญาขอมมันก็งอกงอกงอกแบบนี้งอกจะไม่งอกไม่พร้อมกันนะค่อยๆงอกเห็นไหมถ่ายให้ดูใกล้ๆนี่ แล้วเราก็จะใส่ขั้นไว้เป็นอันเป็นอันแล้วก็มีระยะห่างถี่มากเห็นไหม มันก็จะเริ่มงอกแต่ว่าไม่เน่านะเห็นไหม อันนี้ได้ประมาณ3 อาทิตย์บางต้นก็งอกก่อนบางชิ้นก็ยังไม่งอกมันก็ต้องแบบ อันไหนงอกก่อนเราก็จะถอนออกไปปลูกก่อนนะไปลงกระถางก่อนเนี่ย ประมาณนี้นะคะส่วนอันนี้ทำเมื่อวาน ชิ้นผ่าเขาก็ยังขาวๆอยู่เลยเห็นไหม ยังขาวๆอยู่เลยอันนี้ทำเมื่อวาน ของนาคราชนั่นแหละ ที่เราผ่าเมื่อวานนาคราชอันนี้นาคราชอย่างเดียวเลยเพราะว่า มันหัวมันใหญ่เนาะมันเยอะ นี่อันนี้นาคราชอย่างเดียว อันนี้ก็มีหลายชนิดนะ เราเปิดดูได้ เดี๋ยวก็ปิดไว้เหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยว เราก็จะใช้เชือกฟางนี่รัดไม่ให้อากาศมันเข้าออกเดี๋ยวมารัดมัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่งอกเสร็จแล้วเราก็เอามา ที่งอกเสร็จแล้วแต่เราก็เอามาลง4 นิ้วก่อนหลายๆต้น ให้เขาแข็งแรงแล้วค่อยแยกลงไป4 นิ้วอีกทีนึงหมายความว่าอันนี้ก็กระถาง4 นิ้วแต่มันเป็นชิ้นผ่าที่มันงอก แล้วเราก็เอามาลงรวมๆกันไว้ก่อนทำแบบนี้ไม้เขาจะโตไวมากเหมือนคนจะแย่งอาหารอะไรกันอย่างนี้แหละเห็นไหม นี่มีหลายชิ้น นี่แล้วทีนี้เราก็จะเอามาลงแบบนี้อีกทีนึง นี่เนาะเอามาลงแบบนี้อีกทีนึง นี่อันนี้ไม่ได้แช่น้ำเลยนะไม่มีน้ำนะอันนี้ก็ไม่มีน้ำเหมือนกันมันก็จะงอกไวเหมือนกัน นี่ประมาณนี้นี่ก็แยกย้ายลงมาแล้วอันนี้อยู่ในตู้อบเนาะ ทีนี้ก็ หลังจากนี้ก็ค่อยเอาออกไปข้างนอกตอนนี้อบพักไว้ก่อนนะ ออกไปให้โดนแสงโดนอะไรมากขึ้นอันนี้ก็อยู่ในโรงอบเนาะ อยู่ในโรงอบนี่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นผ่าลายตาหน่อยนะคะหมุนอันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่เราผ่าไว้ เยอะเยอะมากเลยนี่ เยอะมากนี่ในนี้นะ แต่ละกะละมังนี่ก็ ไม่ใช่น้อยๆเนาะ นี่ทำไว้เป็น หลายร้อยชิ้นนะนี่ก็เป็นสีอันนี้ไม่สะดวกเปิดให้ดูนะมันปิดอย่างดีละ แต่ก็ พอมองเห็นอยู่นะ พอมองเห็นอยู่ว่า ชิ้นเขาก็ออกเป็นสี ปูนหินปูน ไม่เน่าเราก็จะมาเช็คดู ทุกวันนี่อันนี้ก็จะอบไว้อย่างเงี้ย หลวงราชเสน่หานะ ในนี้ก็จะเป็นชิ้นเหมือนกันอยู่ในโรงอบเนี่ย ประมาณนี้นะคะนี่เราก็จะอบไว้เยอะๆเยอะๆเลยทีนี้เวลามันงอกมานี่ก็โห ทำไม่บาดไม่ไหวเลยแหละกำลังงอกมีรากด้วย นะนี่เราทำไว้เยอะมาก นะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพราะว่าค่ำแล้วนะคะค่ำแล้วค่ำแล้ว ขอจบ คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะกับบอนนอกตู้นะคะนี่บอนเลี้ยงนอกตู้อยู่ข้างนอกนะแต่ว่าต้องมีน้ำหล่อเขาไว้นะคะไอ้ส่วนพวกนั้นก็อยู่ในตู้อบไว้ตลอด ก็เปิดบ้างเป็นบางครั้งเสียงรถดังมากเพราะว่าร้านอยู่ใกล้ถนนนะอันนี้ก็จะอบไว้ตลอดเพราะว่ามันฤดูหนาวแล้วมันจะคายน้ำมากเราก็จะไม่ค่อยเปิดนอกจากว่ามีลูกค้ามานะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ ติดตามเรามาตลอดเลยเป็นกำลังใจให้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะจะได้ อัปเดต อะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับไม้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ